สวัสดีค่ะเพื่อนพ้องน้องพี่ มื้อนี้ ในรอบสอง สองปีเนาะ ปีกว่า ที่บ่ได้เดินอันนี้ ที่บ่ได้เดินออก ออกไป เดินลงไปทำงาน เดินลงไปอัน อันหม้องเท้าเนาะ นานเป็นปีแล้วบ่ได้เดิน ก็รู้สึกว่าเป็นแบบว่า <laughs> หอบนิดๆอยู่เด้อ ตั้งแต่ที่แบบว่า พูนกับมุมในเมืองเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่ที่แบบว่า อัน ปีสองปีมานี่ หัวเข่าอันมัน อันนี้มากๆนี่ก็เลยบ่ค่อยได้เดินเนาะ อีกอย่างไปใส่มาใส่กะ ใส่ความรวดเร็ว นั่งรถนั่งนี่ขับรถขับล่า มื้อนี้ก็ดูบรรยากาศค่ะมันเป็นบ้านเฮาก็โอ้เฮ็ดออกคักเด้อนี่เด้อ แต่อยู่นี่ก็อาจสิออกอยู่ดอกคือ มีคนไปเก็บอยู่แต่ว่าบ่มีโอกาสได้ไปเนาะ เวลามัน กระชั้นชิด คันไปแล้วมันเพลินไปใส่แล้วมันเพลินมันอันนี้ ก็เลยบ่ได้บ่ได้ไป คันไปแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงนี่มันก็ มันบ่คักใจเนาะค่ะก็เลยบ่ได้ไปค่ะพี่น้อง กำลังเดินลงเขาลงไป มื้อนี้นัดกับ บอกกับสามีว่าเดี๋ยวไปกิน <coughs> อาหารเช้าอยู่ ร้านที่เขาขายดอกไม้เนาะ ร้านที่เขาขายดอกไม้ใกล้ๆบ้าน ใกล้ๆอันนี้ ร้านนี้ ที่เขาขายพืชผักต้นไม้ต้นดอกไม้อิหยัง หลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะ ว่าคุณนี่ตอนตอนนี้คุณตาไป ไปตรวจเลือดไปเจาะเลือดแล้ว ก็เลยว่าไป เดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้ ก็เลยบ่เอารถมา กำลังเดินลงคอยเนาะค่ะเนาะลง ลงภูเขาลงเขา ถนนมันก็คดเคี้ยวกันลงตามมันภูเขานี่แหละค่ะพี่น้อง ทางนี้ บ่แน่ใจว่าเคยเห็น ได้เฮ็ดวิดีโอบ่ แต่ว่าเคยลงไปแต่ทางตรงอีกทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ทางนี้มันอาจสิเลี้ยว วนไปวนมาอยู่ ดอกไม้งาม ดอกคือดอกเข็มนี่แหละ บ่ได้บ่ได้ใส่ขากล่องเนาะค่ะเนาะใส่มือจับอาจสิ <laughs> บุบปับบุบปับเนี่ยก็ขอโทษขออภัยเด้อเพื่อนพ้องน้องพี่ เสียงหมาคือเสียงกับแก่เนาะ มีบ่กับแก่ประเทศนี่ หลังจากที่เดินคดเคี้ยวเลี้ยวรถเลี้ยวงอมาแล้วก็ได้เนาะ ใกล้สิฮอดแล้วค่ะ เพราะว่าเรามาอีกทางหนึ่งมันก็เลย มันก็เลยงอมันก็เลยโค้งเนาะ ตรงนี้ก็สิเป็นโรงหนังเนาะ โรงหนัง โรงหนัง โรงหนังของปีเตอร์แจ็คสันเนาะค่ะเนาะเวลามีหนังอหย่างเพิ่นก็เอามา สายมานี่หม้องนี้ก่อน ร้านอาหารไทย คู่แข่งของเรา ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วใกล้สิฮอดแล้ว อีกเลี้ยวนี้ก็ฮอดแล้ว เพิ่งตื่นลงมาอั่น บ่ทันได้ หิวบ่ทันได้ปานใดเนาะ <coughs> แต่พอมาเดินหิวเลยพี่น้อง หิวคักกว่าเก่า เราสิไปกินหยัง โอ้ย หม้องจอดรถหลายๆพุ่นล่ะค่ะที่หน้าร้าน หม้องที่เฮ็ดงานร้านอาหารเนาะ มาเบิ่งว่าคุณตามาฮอดไปตอนนี้เราก็เลี้ยวเข้าไปแล้ว รถคุณตาอยู่ไสเนาะ แสดงว่าคุณตาบ่ทันมาฮอด คุณตายังไม่ทันมาฮอดบ่นี่ บ่ทันได้เห็นรถคุณตาเลย ไปเดินข้างใน ชมดอกไม้หาคุณตากัน ของจริงเนี่ยอยากได้ต้นนี้ไหม นี่ไหม อยากได้อ่ะ อยากได้มากเลยอ่ะ ตายังบ่มา เดินชมต้นไม้ถาคุณตากันนะคะเนาะ ตอนนั้นว่าสิซื้อต้นนี้แล้วซื้อผิดต้นไหมเห็นต้นน้อยๆดอกมันสวยงามมากเลย เขาเรียกอะไร ซัมเวอร์เรียม ยิ่งเก่งภาษาอังกฤษอยู่มีหลายสีเลยค่ะพี่น้อง สวยงามมากๆเลย ต้นไม้นางกวักกัน อ่าอันนี้เริ่มถึกแล้ว เมื่อก่อนนี่เป็นร้อยเดี๋ยวนี้ลงมาเหลือแค่สามสิบเหรียญ ในที่สุดอาหารก็มาแล้วจ้า พี่น้อง มาเด้อค่ะมากินนำกัน
Hiya, Crystal, how are you? Good. All right.
บิ๊กเดลี่
All right.
เพิ่นว่าเพิ่นบ่มักกันไข่คนพะนะมักไข่ดาว <laughs> บ่ได้บอกเขาว่าเอาไข่ดาว ต้นกล้า ต้นกล้าของอันอันอันกุหลาบเนาะค่ะเนาะ หลากหลายสี ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดเหรียญ แบบดอกใหญ่ๆงามๆ White rose กุหลาบขาว โอ้ย กุหลาบขาวกับสาวบึงกาฬ สีเนี้ยชอบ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 เนี่ย เคยเอาไปปลูกแล้วนี่ บ่มีเวลาดูแลมันนะ จะถูกแพงสีแดงก็ของฉัน อันนี้ อันนี้ อันนี้ยังอยู่ อันนี้ยังอยู่แต่ว่า <laughs> มันก็ฟื้นเป็นดอกให้เบิ่งอยู่เด้อพี่น้องอยู่เฮือนเนาะ งามมาก อันนี้บ่รู้จักเลยค่ะ แต่ว่างาม เดินชมความงามชมดอกไม้ หลังรับประทานอาหาร เนี่ย สำหรับมื้อนี้ก็กราบขอบคุณขอบคุณเนาะค่ะเนาะ ไว้ส่ำนี้กันได้จ้าพ้อกันใหม่ วันต่อไป คลิปต่อไป เป็นกำลังใจให้ออนนี่ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามในเด้อค่ะเด้อ สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ